สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววาสนามณฑลพนาค่ะ วันนี้จะมาทำยำมะม่วงนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ กุ้งแห้งค่ะ น้ำตาลทราย พริกป่น ข้าวคั่ว ผงชูรส น้ำปลาค่ะ แล้วก็หอมแดง แล้วก็ขัดไม่ได้ก็คือมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลทรายไปก่อนเลยค่ะ ต่อไปใส่พริกป่นนะคะ ต่อไปผงนัวค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ต่อไปก็น้ำปลานะคะ น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็มายำกันเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป เรามาจัดจานกันเลยนะคะ แล้วก็โรยกุ้งแห้งเข้าลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ